ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของเราวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนเรือธงที่หลายคนรอคอย Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ห้าจี มือถือสุดล้ำจากค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Samsung ที่มาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ๆที่ทั้งแรงทั้งเร็วและทั้งชาญฉลาดกว่าเดิมหลายเท่าตัว บอกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่ทำให้คำว่า สุดยอด ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ห้าจี มาพร้อมกับดีไซน์ที่ยังคงความหรูหรา เรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความพรีเมียมวัสดุตัวเครื่องใช้ไทเทเนียมที่ให้ความรู้สึกเบาแต่แข็งแรงยิ่งขึ้น พื้นผิวด้านหลังได้รับการออกแบบให้จับถนัดมือและไม่ลื่นง่าย หน้าจอขนาด หกจุดแปด นิ้วแบบ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ความละเอียด คิว เอช ดี บวก Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ที่ลื่นไหลสุดๆ และยังรองรับ เอช ดี อาร์ สิบ บวกทำให้การแสดงผลของสีสันนั้นสดใสสมจริงไม่ว่าจะดูหนังหรือเล่นเกม จุดเด่นที่หลายคนจับตามองคือชิปเซ็ตที่ใช้ในรุ่นนี้ ซึ่งก็คือ Snapdragon แปด Gen สาม for Galaxy ที่ปรับแต่งมาโดยเฉพาะเพื่อให้ประสิทธิภาพสูงขึ้นทั้งด้านการประมวลผลและการจัดการพลังงาน ทำงานร่วมกับแรมขนาดสูงสุด สิบสอง กิกะไบต์ และหน่วยความจำภายในแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ ที่เร็วทะลุขีดจำกัดไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมกราฟิกหนักๆ หรือเปิดแอปหลายตัวพร้อมกันก็ไม่มีสะดุด กล้องของ Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ห้าจี คืออีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญเพราะมาพร้อมกล้องหลักความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซลที่ใช้เซ็นเซอร์ใหม่ให้ภาพที่คมชัดแม้ในที่แสงน้อย กล้อง telephoto แบบ Periscope ห้าสิบ เอ็ม พี ซูม optical ได้ ห้า เท่าและซูมดิจิทัลได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย เท่าทำให้การถ่ายภาพระยะไกลกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้น กล้อง ultra wide และกล้องหน้าความละเอียด หนึ่งจุดสอง เอ็ม พี ก็ยังให้ภาพที่ชัดใสเกินคาดโดยเฉพาะเมื่อใช้งานร่วมกับ เอ ไอ ใหม่ของ Samsung ที่ช่วยปรับภาพอัตโนมัติตามสภาพแสงและวัตถุที่ถ่าย เรื่องแบตเตอรี่ก็ไม่น้อยหน้า Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra มาพร้อมความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับการชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ และชาร์จไร้สายพร้อมฟีเจอร์ Reverse Wireless Charging ที่สามารถใช้ตัวเครื่องชาร์จแบตให้กับอุปกรณ์อื่นได้อีกด้วย ระบบระบายความร้อน Vapor Chamber รุ่นใหม่ช่วยลดความร้อนขณะใช้งานหนักๆได้เป็นอย่างดี อีกสิ่งที่โดดเด่นมากในรุ่นนี้คือฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ถูกใส่เข้ามาอย่างเต็มรูปแบบ เช่น เอ ไอ Live Translate ที่สามารถแปลเสียงสนทนาแบบเรียลไทม์ได้ทันที ฟีเจอร์ Note Assist สำหรับช่วยสรุปและจัดเรียงโน้ตให้อัตโนมัติ รวมถึง Circle to Search ฟีเจอร์ใหม่จาก Google ที่ให้เราวงสิ่งที่สนใจบนหน้าจอแล้วค้นหาได้เลยโดยไม่ต้องพิมพ์คำค้นหาให้ยุ่งยาก ระบบปฏิบัติการที่ใช้คือ One ยู ไอ หกจุดหนึ่ง บน Android สิบสี่ ที่มีการปรับหน้าตาให้ทันสมัยมากขึ้นและยังลื่นไหลกว่าที่เคย การอัปเดตซอฟต์แวร์ก็มั่นใจได้ว่าจะได้รับการ support ระยะยาวถึง เจ็ด ปีทั้งระบบและความปลอดภัย Samsung ยังใส่ใจในเรื่องของความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของข้อมูลผู้ใช้ด้วยฟีเจอร์ Knox และระบบ Privacy Dashboard ที่ควบคุมได้ละเอียดมากขึ้น สำหรับคนที่ใช้ปากกา S Pen รุ่นนี้ก็ยังคงให้มาด้วยเช่นเดิม แต่มีการปรับปรุงให้แม่นยำและตอบสนองไวมากขึ้น ฟีเจอร์การจดบันทึกหรือวาดภาพก็ดูธรรมชาติและลื่นไหลยิ่งกว่าเดิม เหมาะมากสำหรับสายทำงานหรือครีเอเตอร์ที่ต้องการอุปกรณ์ที่ทำได้ทุกอย่างในเครื่องเดียว โดยรวมแล้ว Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ห้าจี เป็นสมาร์ทโฟนที่เหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการที่สุดของเทคโนโลยีในมือคุณ ไม่ว่าจะเป็นกล้องขั้นเทพจอแสดงผลสุดยอดประสิทธิภาพที่ลื่นไหล หรือฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ฉลาดล้ำมันไม่ใช่แค่โทรศัพท์แต่มันคือคู่หูที่พร้อมจะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจในทุกด้านของชีวะ หากคุณต้องการให้สร้างคำบรรยาย YouTube หรือชื่อวิดีโอภาษาไทยให้กับคลิปนี้ด้วย แจ้งผมได้เลยครับ